เร็ว ดำ หวัดดี หวัดดีเร็ว ดำ หวัดดี ยกมือ ยกมือ มาเร็ว มา เร็ว สวัสดีมา มา แหมข้างนึ่ง แหมข้างนึ่ง เร็ว เร็ว มาแหมข้างนึ่ง บ่เอา บ่เอาข้างนี้ เอาแหมข้างนึ่ง เร็ว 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 มายกมา ยกมา มาเร็ว เร็ว มา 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 สวัสดีก่อน ดำ เฮ้ย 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 <laughs> มา สวัสดี มาเอาแหมข้างนึ่ง ข้างนี้ ข้างนี้ เอาเร็ว ข้างนี้ เร็ว เร็ว มา มันนั่งบ่ได้เอ๋ ตั๋วมันอ้วน มาเร็ว เร็ว เร็ว ถ่ายวิดีโออยู่นะ เร็ว เร็ว โอ้ เอาต้องข้างนี้ไง บ่เอา เอาข้างนึ่ง เร็ว เร็ว มาเร็ว หวัดดีเร็ว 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 มา ยกข้างนี้ มา ยกมา ยกมา ข้างนี้ มา หวัดดี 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 เร็ว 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 แหมข้างนึ่ง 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 เร็ว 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 แหมข้างนึ่ง แหมข้างนึ่ง มาเร็ว เร็ว โอ้ บ่เก่งละ